สวัสดีครับมาดูเกมที่1ของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ เกมที่1วันนี้คู่แข่งเดิน ทรงกึ่งๆเป็นมาตรฐาน มานี่ เราสะบัดออกเป็น ทรง ดาวกระจายนะครับดาวกระจายเขาต่อ ขึ้นมาทรงนี้เราดาวเหนือนะครับ ดาวกระจายไม่พอดาวเหนือด้วย ขึ้นมาตัวนี้ ดันเบี้ยขึ้นไปขึ้นมา ดาวกระจายเต็มโต๊ะแล้วครับงานนี้ <laughs> ไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ขึ้นมานี่ เสียบขึ้นไป เสียบแทรกสอดแทรก มานี่ เข้ากินฟรี1ตัว ต้องปิดแล้วครับงานนี้เพราะว่าไม่ทัน ต้องปิดนะครับ ปิดก็เลยทำให้ต้องเรา หลุดเข้าฮอตเข้ากินเราก็ ลงไปเตรียมเข้าฮอตเลย ลงไปเตรียมเข้าฮอตโอเค งานนี้ เข้าสายตรงก่อน เข้ากิน เราสวนด้วยตัวนี้ให้เขาเลือกกิน เขากินมานี่ เราก็ต้องกินไปเดี๋ยวนะเลือกตกหมายเลขไหนดี ตกหมายเลข30ดีกว่า บังคับกิน2อีกจังหวะหนึ่งคู่แข่งยอมแพ้ครับ เกมที่1ผ่านไปนะครับ เกมที่2มานี่ เอาละ เกมที่2เราขึ้นทรงนี้ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นปุ้ม ขึ้นปุ้มขึ้นปุ้ม คู่แข่งหยุดนะครับ หยุดเดินพักหนึ่ง อ้าวไม่เดินเลย น่าจะมีอะไรสักอย่างแน่ๆก็ยังไม่มีอะไรนะครับแต้มนี้ โอ้ยตาย โอ้กากบาทแดงออกซะแล้วนะครับ กากบาทแดงโอ้เน็ตน่าจะมีปัญหานะครับ เมื่อกี้กากบาทแดงออก ไม่ได้ตั้งใจกากบาทแดงแน่ๆนะครับเน็ตน่าจะมีปัญหา เพราะแต้มนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขึ้นนี่ ไปนี่ ต่อเข้ามา ไม่ต่อนะครับไม่ต่อไม่ต่อ ขึ้นไป เบียดเข้ามา ต่อขึ้นไป เบียดเข้ามา เบียดไปนี่ เข้ากินฟรีเราต่อไว้ก่อน ขึ้นมานี่ เบียดเตรียมกินฟรีขึ้นมานี่ เข้ากินฟรีครับผม เขาลงมาเข้าฮอต ลงมาเข้าฮอตเขาเข้าไม่ได้นะครับ เข้าฮอตไม่ได้จังหวะนี้ ก็ต้องขึ้นไปก่อน เข้าฮอตแล้ว เราก็ต่อให้กินตัวนี้เลย เพื่อที่เราจะได้กินโยงมาทางนี้ได้ นะครับเราชนะไป สวัสดีครับมาดูคู่ที่สองนะครับคู่ที่สอง ขึ้นมาไปครับ น่าจะเป็นทรงมาตรฐาน น่าจะนะ <laughs> น่าจะนะครับขึ้นมาแล้วก็น่าจะใช่ มาลุ้นกัน ไปแล้วมาตรฐาน ขึ้นมานี่ เรารับเป็น กองโจร ทรงดาวนะครับ เขาขึ้นด้วยตัวนี้ เราต่อแทงขึ้นไป โจรทรงดาวรับโจรทรงดาวต่อมานี่ ขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นไป เตรียมไปเข้าฮอต ไม่ดักนะครับเบียดเลยเขาไม่ดักเขาเบียด เตรียมไปเข้าฮอต หนี ไปครับ ขึ้นมานี่ ลงไปเตรียมไปเส้นเพื่อเข้าฮอต นะครับอาจจะมีการเส้นนี่แหละครับเส้นก่อน แล้วก็เข้าฮอตแล้วนะครับ <coughs> กูแข่งคิดแป๊บหนึ่ง หนีออกมาทรงนี้ ต่อไว้ก่อนเตรียมต่อสองครับทีนี้เราเตรียมต่อสองแล้ว เอาแล้วมานี่ กินไปนี่ กินสองกลับมา ตัวนี้เราชนะนะครับ เราชนะแล้ว ดักหน้าเลย ขึ้นไปครับ ขึ้นมานี่ เราไป ขึ้นมา เราไป ส่งมาตรฐาน มานี่ ไปนี่ มานี่ มาตรฐานเต็มรูปนะครับขึ้นมาเป็นทรง สี่พระยานะครับเขาเดินสี่พระยา ขึ้นไป บีบให้เป็นจระเข้ฟาดหางนั่นแหละครับกำลังจะเป็นจระเข้ ฟาดหางแล้วงานนี้ขึ้นไป มานี่ รับจระเข้รับจระเข้ฟาดหาง ขึ้นไป ใครไม่ค่อยเห็นแต้มนี้จะได้ดูวันนี้นะครับ ว่าเรารับจระเข้ฟาดหางยังไง ขึ้นมานี่แล้วก็เดินนี้ให้กินนะครับเดินนี้ให้กิน กินไป เขากินคนละตัว เลือกที่จะกินคนละตัวมากกว่าเดินหนี ไปเข้าฮอตหมายเลข2ขอ ระบุว่าต้องเข้าฮอตหมายเลข2เท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะ <laughs> มีระบุไว้ด้วยนะครับ ถึงจะชนะ จระเข้ได้ หนีขึ้นมาตรงนี้ไปจับที่เดิมอีกทีหนึ่ง จับกินฟรี ขึ้นไป จับกินเราหนึ่งตัว เรากินด้วย เขาต้องกินมาทาง20เราก็กินมาทางนี้3ต่อ4นะครับเราน้อยกว่า1ตัว เราน้อยกว่า1ตัว เอาละครับอย่าปล่อยให้เวลาหมดนะพี่ต้องเดินหน่อย ผมอุตส่าห์จะเอาคลิปนี้เป็นแนวทาง โอ้ก้าวโอ้เดินแล้วเดินแล้วนะครับ เดินอยู่เดินอยู่ มานี่ครับ ถอยมาก่อน มานี่ จับนี่เตรียมค่าฮอต อย่าปล่อยให้เวลาหมด เกมยังไม่แพ้กัน <laughs> กลัวครับ มานี่ครับ ถ้ามา12 16เราก็เดิน21ไป10แพ้ โอ้ยหมดเวลาจนได้ท่านผู้ชมคุณว่าแล้วไหมล่ะ ยังไม่มีอะไรเลย จนได้ มาครับ คู่ที่3ครับผม คู่ที่3คู่ที่3ไป ขึ้นมา มานี่ ขึ้นมา มานี่ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป เป็นย่อสั้นครับเป็นย่อสั้นฉีกออกเลย รอบนี้เจอย่อสั้น ถ้าเดิน9มา13แพ้หมด ถ้ามานี่ก็ยังดีก็ให้เดินให้ต่อเลยนะครับเดินให้ต่อ15 19เลย พอเขาต่อเสร็จเราเดิน3 2 28นะครับ เราชนะนะถ้าเขาต่อ นะครับถ้าเขาไม่ต่อเราก็สวน สวน กินไป ไปครับ มานี่ ตัวนี้ เข้าฮอตไปก่อน เขาเข้ากินแน่ๆ19 24นั่นแหละครับเข้ากินมาแล้ว หนี ยังไม่เข้าฮอตนะครับคู่แข่งยังไม่เข้าฮอตเดินหนีก่อน เป็นโอกาสให้เราได้เดินหนี เขาเข้ามานี่ ดักหน้าก่อน เขาเตรียมจะฆ่าฮอตเรา เราเข้ากิน หนี ตามกินฟรี เดินมานี่ปิด กินทางนี้เหมือนเดิม มานี่ หนี มานี่ ไปนี่ครับ ลงมา ต่อออกไป จะได้เล่นง่ายๆ ไป กินสองเราก็จับนี่ เรียบร้อย ขึ้นไป คู่แข่งเล่น เดินก่อน ไป ขึ้นไป ขึ้นไปครับ จะมาต่อสองไป มานี่ ขึ้นไปหนุนไว้ มานี่ ไปนี่ เตรียมไปต่อ เขาอุดไว้ ไปนี่ครับ ขึ้นไป มานี่ เบียดออกไป มานี่ เบียดออกไป แทรกกิน19 15ไหม เอาละครับ เวลากำลังจะหมดอีกแล้ว น่าจะปล่อยเวลาหมด 4 3 2 1 0 เรียบร้อยครับผม ตามสเต็ปเดิม <laughs> ปล่อยเวลาหมด